ว้าววิดูดิมันมีประกายแสงด้วยน้องๆโคตรเฟี้ยว
เฮ้ยทำไมพี่แดงทำไมแฟชั่นเยอะจัง
ก็พี่เติมไงน้อง
และพี่เติมร้านไหนเหรอพี่แดงทำไมพี่แดง damage เยอะด้วยล่ะ
พี่เติมร้านชานมหวานเย็นไงน้อง มีทั้งระบบเหรียญ Robux game pass ให้ด้วย game pass ก็ไม่ต้องให้รหัสนะครับผม ก็เพิ่มเพื่อนแล้วก็ gift ของได้เลย บริการเติมเกม Roblox ร้านชานมหวานเย็น มีทั้งกด game pass เติมเหรียญ Robux แท้แน่นอน รับประกัน ใครสนใจร้านเติมเกมแนะนำลิงก์ใต้นี้ครับ ร้านชานมหวานเย็น โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับผมวันนี้วันที่ 16 แล้วนะครับผมเขาอัปเดตวันที่ 15 ตอนเที่ยงคืนกว่าๆนิดหนึ่งนะครับผมก็เราก็ตีไปวันที่
Okay.
16 เลยแล้วกันมันเป็นอัปเดตนะครับผมอัปเดตแบบอัปเดตเลยอะอัปเดตก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับผมไปดูกันเลยดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็อย่างแรกนะก็พวกเหมือนเดิมนะครับผม rank รีนะครับผม rank รีแล้วก็อันนี้เพิ่มขึ้นนะครับผมได้จำนวนเพิ่มอีกแล้วก็
Okay.
rank มาอีก2 rank อีก rank หนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะทุกคนที่สำคัญทีเด็ดเลยด่านใหม่ครับทีเด็ดเลยคือด่านใหม่ ราคา 9.49.99 UD นะครับผมไปเลยดีรออะไรอะมีตังพอไปน้องไปเลยละกันอย่างแรกนะทุกคนพี่แนะนำนะให้พวกเองอะ คือศึกษาก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมีสายฟ้านะพี่แนะนำมีสายฟ้าอันนี้คือสุ่มนะที่สุ่มตัว
Okay.
0.1 นะครับผมถามว่ายากไหมยากมากเลย ไว้ก่อนเลยไปดูเลยอันนี้คือมันน่าจะศูนย์รวมนะครับผมศูนย์รวมแบบอารยธรรมเลยนะแบบโคตรใหญ่เลยทุกคนแบบนี้คือโคตรใหญ่อะ อย่าเวอร์มีพวกสายฟงสายฟ้าน้ำม่วงวิดพื้นอยู่ตรงนี้ครบเลยนะครับผมที่สำคัญผมว่าเร็วๆนะมีบอสแน่นอนครับที่สำคัญนะเพราะแบบมันใหญ่มากครับผมคือเอาเซิร์ฟในเซิร์ฟมีผมคนเดียวหรือเปล่าวะเนี่ยยังไม่มีใครมาอย่างแรกนะ เราไปที่สมุดเลยครับเป็นหอสมุดเลยทุกคนที่สำคัญเราไปหอสมุดนะครับ ไปเลย ไปเลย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 นี่นะครับหอสมุดเรานะครับผม แนะนำนะครับผมใครมีสมุดเยอะก็นั่งลบไปสักพักหนึ่งอ่ะเหมือนผมอ่ะมีเยอะเลยลบไปสักพักหนึ่ง มันสุ่ม10นะครับผม10 QN นะทุกคนมันสุ่มทีละ10 QN นะกดไปเลยสุ่ม เป้งอะไรอ่ะ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ ทุกคนได้อะไรทุกคน ได้130มันเยอะสุดน่าจะ150นะทุกคนถ้าจะไม่ผิด150เยอะสุดนะครับเดี๋ยวเราเอาให้ได้เลย150 150เธอ ใครไทยไหมครับ <laughs> อะไรวะน่ะใครไทยไหมครับ150ไหมอ่ะ อุ้ย150เลยปะ what the fuck โหหรือเปล่านี่อ่ะไปแล้วเราก็ใส่150เลยครับทุกคน เป้ง ว้าววิดูดิมันมีประกายแสงด้วยน้องๆโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวเฉยดูดิประกายแสงด้วยโคตรเท่ แล้วเราก็มาฟาร์มต่อครับฟาร์มน้ำม่วงต่อเพื่อเอาไปเปิดตัวนะทุกคนขออนุญาตฟาร์มแป๊บนึง
Okay.
โอเคเราฟาร์มเสร็จแล้วนะทุกคน เวลามาจุดเกิดนะครับผมเราอยู่ตรงนี้นะจุดเกิดของเราแล้วเราก็เดินไปครับอัพค่า energy ตรงไหนนะครับผมเราปีนต้นไม้ไปหนึ่งดอกนะทุกคนปีนต้นไม้ไปแล้วก็กดเด้งแล้วก็กดเด้งเหมือนนาโตะนะครับผมนาโตะ แล้วก็กดเด้งนะครับผมแล้วก็ กดเด้งอีกนะครับผมมันจะอยู่หัวมุมเลยทุกคน นี่นะครับผมจุด นี่นะครับผมทุกคนหันหลังไปนะนี่มันเป็นแบบนี้นะทุกคนคนเดินตามมาเดินเหย่งเหย่งอันนี้คือ ทางของผมนะทุกคนทางของไผ่เฮ้ยไม่ใช่ทางของผม เดินตรงมาแล้วก็กระโดดเด้งเหย่งเหย่งนี่นะครับกระโดดไปเรื่อยกระโดดเรื่อยๆมันจะเร็วมากกระโดดกระโดดโดดเต้นเหมือนจิงโจ้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผม จำทางให้ดีนะทุกคนจำทางให้ดี ดึงดึง ทุกคนจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันเป็นแบบนั้นทุกคนมันเป็นแบบเทือกโค้งเทือกเขาอ่ะทุกคนดูดีนะทุกคนเราไต่ขอบไปเลยนี่คือสูตรพี่ทุกคน เราไต่ขอบไป เราไต่ขอบเลยไต่ขอบไต่ขอบ ไต่ขอบไต่ขอบไต่ขอบไปเรื่อยไต่ขอบมันคือสูตร อ่ะไม่ใช่มุมนี้เหรอวะ อ่ะไม่ใช่มุมนี้อีก มันอยู่ตรงมุมนะทุกคนระวังให้ดี อยู่ตรงมุมนี่แหละมุมนี้แหละไม่น่ามุมไหนแล้วทุกคนมุมนี้แหละนี่ไงทุกคน นี่คือสูตรนะทุกคนไต่ขอบไปเรื่อยทุกคนไต่ขอบไปเรื่อยแล้วก็มาตรงแถวๆนี้นะเห็นไหม มันเป็นคล้ายๆแบบ เป็นช่องระหว่างน้ำตรงเนี้ยทุกคนอ่างเก็บน้ำอ่ะ อ่างเก็บน้ำอ่าวไทยหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเรากดสุ่มเลยไม่เสียเวลา ครบแล้วเราก็กระโดดไปเป้ง กระโดดไปจุดเกิดนะครับแล้วเราก็ไปอัพต่อนะครับผมไปรวมหลอมกันต่อนะครับ ตอนค่าแรกๆของมันเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวให้ดูค่าแรกๆมัน 99M นะทุกคนเราก็หลอมเลยแล้วกันนะ หลอมไปเลย 99N เอาแค่7ตัวพอไปลองวัดตัวหนึ่งตัวดิเผื่อฟุกติด <laughs> เหมือนเอาไปปาทิ้งอะครับมันไม่ติดหรอกทุกคนไม่รู้ไม่ติดหรือเปล่านะแต่ผมไม่เคยติดสักทีแบบชอบเล่นอยู่แล้วนะผมอะ เป็นแบบเด็กทรงเด็กซนอะทุกคนเด็กดื้อต้องทำยังไงนะแบบเนี้ยปะอัพต่อโอเคครับทุกคนอัพเสร็จมันจะได้ประมาณ 2.77B นะครับผมแล้วเราก็ไปอัพขั้นสุดท้ายนะ เราก็มาอัพขั้นสุดท้ายกันทุกคนไป เราอัพกันแล้วได้เท่าไหร่ทุกคน โห 5.54B อันเก่า 2.8B เยอะมากเยอะมากทุกคนปะผม rebirth นะครับมันเพิ่มอีกเยอะนะครับผมมันเพิ่มมาไกลมากดูดีเยอะมาก มันเพิ่มมา 21.81N นะครับถึงแลก 8TDD ได้เอ้ย 8TDD What the fuck โคตรเยอะ ผมไม่น่ารีบก่อนเลย <laughs> ผมแบบนั่งกดนั่งกดแบบนิ้วนงนิ้วชาทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับผมชานมไข่มุกเอ้ยไม่ใช่นะครับผม ชานมหวานเย็นนะครับผมเขียนว่าชานมหวานเย็นนะครับผมก็ร้านเติมเกมปลอดภัย
Okay.
100% นะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย